วิธีปรับใบหน้าให้เล็กลง ลดสัดส่วนบนใบหน้าให้ใบหน้าเล็ก หน้าเรียวธรรมชาติ ใบหน้าส่วนล่างเมื่อมีเนื้อแก้มออกข้างเยอะทำให้หน้าบานออกและใหญ่ ปัญหาหน้าบวมง่าย คางสองชั้นก็มีส่วนทำให้ใบหน้าดูกลมใหญ่ขึ้น วันนี้เรามีเทคนิคการนวดหน้าเล็กเพื่อสลายไขมัน ขับการบวมบนใบหน้า และการบริหารกล้ามเนื้อเพื่อให้หน้าเรียวเล็ก มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 วางมือคร่อมที่หู หมุน 10 ครั้ง วางมือคร่อมที่หูและดันยกขึ้น 10 ครั้ง ขั้นตอนที่ 2 วางปลายนิ้วแตะที่คางและดันเข้าหาตัว 10 ครั้ง นิ้วโป้งกดใต้คางและก้มหน้าลง ขยับเลื่อนขึ้นและก้มหน้า นิ้วโป้งกดใต้คางและดันคางออกไปด้านหน้า 10 ครั้ง วางคางบนนิ้ว โดยนิ้วโป้งแตะที่กราม ก้มหน้า 10 ครั้ง ขั้นตอนที่ 3 วางนิ้วที่แก้มด้านล่าง ดันขึ้น ขยับขึ้นไปจนถึงขมับ ทำ 5 รอบ ดึงมุมปากยกขึ้นโดยดึงสลับกันอีกข้าง 10 ครั้ง ขยับไปกลางแก้มล่าง ดึงขึ้น ดึงสลับอีกข้าง 10 ครั้ง ขยับไปด้านข้าง ดึงขึ้น และดึงสลับอีกข้าง 10 ครั้ง ใช้นิ้วตบที่ใบหน้าเบาๆ เริ่มจากคางไปถึงขมับ 5 รอบ ขั้นตอนที่ 4 วางนิ้วที่กรามและนวดวนๆขึ้นไปที่หู 3 รอบ นวดวนๆหลังใบหู และลูบลง ดึงใบหูขึ้นลง 10 วินาที วางมือที่จมูก ใช้มืออีกข้างลูบจากกลางหน้าไปที่หูไล่ลงที่คอ ทำ 10 ครั้ง ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละ 1-2 ครั้งนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ